ความคิด ฉันใช้ความ ต้องใช้ คำว่า ใช้เวลา ทบทวน เวลาดูแลตัวเอง เวลาแก้ไขปัญหา คือใช้ความคิด ใช้บททบทวน ใช้อะไรก็ได้ เป็นบทของการอยู่กับตัวเอง บทของการทบทวน ใช้ความคิด ใช้สติ ใช้ ที่มันต้องคิด ที่มันต้องไตร่ตรอง วิเคราะห์อะไรประมาณนี้นะ มันเป็นอะไรที่จะต้องมีการต่อยอดและเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติ ควบคุมสถานการณ์ให้ดี เพราะว่า มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงของการตัดสินใจ นะครับผมมันเป็นช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อของการตัดสินใจว่าจะอะไรยังไงไปในรูปแบบไหน ถามว่าดีไหมไอ้ที่ถ้าไปมันดีอยู่แล้วเนาะในความคิดของพี่สน ในประสบการณ์ชีวิตของพี่สนคือถ้าเราได้เดินหน้าแล้วมันดีอยู่แล้ว จะไปแบบมีแผลจะไปแบบเจริญรุ่งเรืองหรือจะไปแบบไหนก็แล้วแต่ถือว่าการได้ออกจากที่คือการที่ดี ดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ที่แน่ๆจากไพ่คือการช่วยเหลือตัวเอง ไปในรูปแบบของการช่วยเหลือตัวเองไปในรูปแบบของความคิดความเครียดไปในรูปแบบของความทนทดหดหู่คือตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยนะครับผมไปแล้วมันจะเป็นยังไงไปแล้วดีไหมดีนะครับผมขอให้ออกจากที่เดิมนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันมีการออกจากที่เดิมถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เดิมถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วหนึ่งแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปดีหรือร้ายหรือเลวหรืออะไรก็แล้วแต่ดีอีกมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งซึ่งถือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถ้าหากว่าเราใจเราความคิดเรามันเปิดเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเรื่องดีหมดท่านก็เหมือนกันท่านเป็นคนที่รู้สึกว่า ช่วงนี้ของท่านน่ะท่านมีทัศนคติเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในชีวิตถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากดีมากๆจริงๆนะครับผมมันเป็นจังหวะที่ท่านจะต้องได้เจอบทเรียนใหม่ เจอเหตุการณ์ใหม่เจอบททดสอบใหม่ มันเป็นเรื่องดีนะไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายทุกคนน่ะ พอเจอเรื่อง ที่มันไม่ถูกใจก็ถือว่าเลวร้ายพอเจอเรื่องเลวร้ายปุ๊บก็บอกว่ามันไม่ดีพอมันไม่ดีปุ๊บไม่เอานะครับผมแต่ท่านขอให้เปิดเถอะทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เปิดเถอะท่านเป็น มีเลือดนักสู้เลือดอัศวินฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มัน จะขอพูดตรงๆนะจะชิบหายมาจะป่วงมาหรือจะอะไรมาถ้าท่านเปิดนี่ไง อันนี้เรื่องจริงนะ อย่าดราม่านะ ถ้าท่านป่วงมาป่วยมาหรือดราม่ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเขาเรียกว่าประสบความหายนะล้มเหลวหรือขาดทุนหรืออะไรมาในชีวิตนะ ท่านได้เปิดนะ ขอให้ท่านได้เปิดนะ นี่ไง มันก็บอกแล้วว่าไพ่ก็บอกว่าขอให้ท่านได้เปิด ท่านจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แล้วก็ท่านจะพัฒนา แล้วก็เขาเรียกว่าท่านจะไปได้เร็วกว่า ใครๆหลายๆคนนะครับผม ไม่ต้องไปดูคนข้างเคียง ไม่ต้องไปดูคำประมาทของคนข้างเคียงหรือคนรอบข้างหรือคนทั่วไป ท่านดูที่ตัวท่านเถอะ นะนี่ไงประสบความสำเร็จแน่นอน เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ขอให้เปิด ขอให้เปิด ขอให้เปิดใจกว้างใจกว้างใจกว้าง แล้วทุกอย่างหลายๆอย่างนะครับผมเราต้องให้กำลังใจตัวเอง เราต้องให้พลังงานกับตัวเอง แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ ทุกคนจะยอมรับ ทุกคนจะนับถือ ทุกคนจะสู้ฮก แล้วก็พูดตรงๆนะ ไหว้ท่านเลยแหละ จากคนที่ดูถูกนะ เห็นไหมฮะ พี่สนบางทีพี่สนคำพูดพี่สนจะแรงๆไปนิดนึงจะตรงๆไปนิดนึงแต่ก็พยายามที่จะดูซอฟต์ๆเพราะว่าอารมณ์ของการอ่านไพ่แต่ละครั้ง อารมณ์ของการดูสัญลักษณ์ของแต่ละอันน่ะมันถึงอ่ะแล้วมันจะบอกว่ามันสุดแล้วมันได้อะไรแบบไหนเพื่อส่งอารมณ์ส่งความรู้สึกให้กับคนที่เปิดดูแล้วก็ฟังให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเราต้องสู้เราต้องสู้ขณะเดียวกันวันนี้วกเข้ามาในเรื่องนี้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เฮ้ยจริงๆมันสู้นะขอให้สู้เถอะเห็นไหมมันประสบความสำเร็จ หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เกิดขึ้นรอบข้างเราอะมันไม่ใช่สวยงามมันไม่ใช่สวยหรูเราบังคับมันไม่ได้สถานการณ์หลายๆอย่างเราควบคุมมันไม่ได้ อะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปควบคุมมันเราควบคุมที่ตัวเรานะครับผมฉะนั้นพอเราควบคุมตัวเราท่านที่เกิดวันอาทิตย์นี่ไงนี่ก็เปรี้ยงนี่ก็เปรี้ยงนี่ก็เปรี้ยงสดใสนะครับผมเอาเป็นว่าภาพรวมส่วนใหญ่ของท่านแรกๆจะเจออุปสรรค ล้มลุกคลุกคลานหรือเจออะไรที่มันเจ็บปวดมาเจออะไรที่มันแบบเกือบตายมาแต่พอท่านเปิดพอท่านได้สู้พอท่านได้ ให้เวลาทุ่มเทแล้วก็แก้ไขปัญหากับมันอย่างจริงจังมันจะเปิดแบบนี้นะครับผมไม่ต้องกังวลหรอกมันไม่ได้แบบปั๊บฉับพลันหรอกนะมันก็ค่อยเป็นค่อยๆไปท่านต้องเด็ดเดี่ยวนะ เพราะอารมณ์มูดของมันมาคืออารมณ์ต้องเด็ดเดี่ยวต้องว้าเหวต้องอยู่คนเดียวฉะนั้นในความเป็นตัวคนเดียวของเราณตอนนี้ฉวยโอกาสเลยว่า ชัดเจนเด็ดเดี่ยวชัดเจนชัดเจนชัดเจนนะครับผม มันค่อนข้างจะเจ็บปวดในความเดินทางของคนที่เคยแพ้มา มันเจ็บปวดในการที่จะต้องยืนให้ได้เพราะว่าคนเขาดูถูกคนไม่ยื่นมือคนไม่แฮปปี้แล้วฉะนั้นมันก็มีแต่คำดูถูก <coughs> คำดูถูกคำประมาท คำด่าทอเราไม่ต้องไปสนใจท่านทำได้อยู่แล้วแต่ท่านต้องเจอแบบนี้ท่านจะเจอเรื่องแบบนี้บ่อย นะครับผมท่านจะเจออารมณ์เนี้ยถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านเอาชนะมันได้เป็นกำลังใจให้เพราะว่าไพ่บอกว่าท่านสามารถที่จะเอาชนะมันได้นะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาดูเรื่องการเรื่องงานกันเรื่องการเรื่องงานไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับผมเรื่องการเรื่องงานส่วนใหญ่จะผ่านไปได้ด้วยดีมันจะมีการ reset ขึ้นมาใหม่หลังจากที่เรา set zero ไปเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มต้นตื่นตัวตื่นขึ้นมาใหม่ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่แต่ อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าทำวันนี้พรุ่งนี้เห็นผลนะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป การเงินก็เหมือนกันเนาะ การเงินก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับผมค่อยเก็บเล็กเก็บน้อยมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าจับนั่นจับนี่มาเติมเต็ม มาสะสมทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆดีขึ้นงานเงินการเรียนการเรียนเราจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันเป็นปกติของรูทีนชีวิตประจำวันของมันอยู่แล้วงานเงินมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายความอยู่ของเราเนี่ยแหละ มันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยสะสมไปนะครับผม เห็นไหมฮะ มันค่อยๆจะสะสมไปนะครับผม เห็นไหมฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเรื่องปากเรื่องท้องมันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละน้อยนะครับผมอ่ะส่วนเรื่องความรัก เอาเรื่องส่วนใหญ่จะเรื่องชู้สาว อารมณ์ที่มันกรุ่นๆกันอยู่ก็ยังกรุ่นๆกันต่อไปยังไม่ชัดเจนว่าจะต้องเลิกกันเก็บข้าวเก็บของออกจากบ้านยังนะครับผมก็แค่มีอารมณ์ตุยๆตุนๆ ประมาณนี้อยู่นะครับเสียงรถเสียงราของพี่สนจะรบกวนนิดนึงเนาะเพราะว่าพี่สนก็มีอุปสรรคในเรื่องนี้แหละ เรื่องความรักยังมี โดยรวมแล้วก็ยังถือว่ายังรักใคร่ยังอยู่อารมณ์ผัวเมียอารมณ์คู่รักแต่ก็มีปัญหากันบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ยังมีอารมณ์ ขุ่นๆกันอยู่นะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นแบบเลิกนะครับผม ถามว่าจะเลิกกันไหมหรือว่าจะอะไรกันไหมไม่มันต้องมีการทบทวนจะไม่มีใครปล่อยเลยข้ามวันดูจากไพ่แล้วมันต้องกลับมาคืนดีกันแต่วิธีการหลักการของแต่ละคนที่จะกลับมาคืนดีกันนั้นไม่เหมือนกันหันหน้าคุยหากันหันหน้าเจอกันหันหน้าคุยกันหรือไปพักผ่อนร่วมกันหรือแยกย้ายกันไปจากสถานการณ์อันร้อนระอุอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปแต่วิธีการ ไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วมันจะจบด้วยการที่หันหน้าเข้ามาหากันมีการทบทวนซึ่งกันและกันนะครับผม นะมีการทบทวนคือดีกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับผมก็คือกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับผมแค่วุ่นวายแค่วุ่นเวอร์แค่อะไรสักอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับ